สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องตีซีรี่ยูนะครับ กับช่อง Everything Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาส่งครีมซีรี่ยู full Set นะครับ ให้กับน้องปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีการใช้กับน้องนะครับ ก็คืออ่าถือก่อน อันนี้คือตัวแรกก็คือเป็นเจล cleansing แล้วก็เป็นเจลล้างหน้าไปในตัวก็คือเวลาปุ๋ยแต่งหน้าหรือว่า แต่งหน้าไปงานไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่ต้องเช็ดออกก็คือใช้เจลใช้เจลตัวนี้ได้เลย เออ
ตารางน้ำก่อน
ลมแรงมาก <laughs> ลมแรงมากตอนนี้ เออ ก็คือเป็นเจลล้างหน้ากับ cleansing ไปในตัวแล้วก็บำรุงด้วย ก็คือรอบให้ล้างสองรอบ ถ้าสมมติปุ๋ยแต่งหน้าหนัก ก็ล้างไปก่อนรอบแรกแล้วก็รอบสองค่อยล้างอีก แต่ว่าถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็ล้างรอบเดียวก็ได้ โอเค ตัวนี้เป็นตัวแรก แล้วก็ต่อไปก็บำรุงตัวนี้คือปุ๋ยเปิดดูแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วแต่หนูไม่รู้ว่าต้องแชร์ไหนก่อน
ก็พอล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ทาตัวนี้หยดเดียว ปั๊มเดียวจึ๊กแล้วก็ทาทั่วหน้า แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้หยดหนึ่ง
ตัวเล็ก
ตัวเล็กหยดหนึ่งเหมือนกัน ก็หรือเอาผสมกันก่อนก็ได้แล้วค่อยทาทั่วหน้า
ได้เหรอ
เออ มันก็เป็นตัวคู่กัน เป็นเซรั่มเอกับ oil จะทำให้แบบว่า หน้าเงาหน้าสว่างกระจ่างใสแล้วก็กระชับรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ตัวที่สามตัวนี้แช่ตู้เย็นก็ได้นะ ตัวนี้มันจะเป็นเจลวิตามิน เปิดดูยัง
เปิดแล้วแต่ว่า โอเคมาก
เออ เจลวิตามินตัวนี้จะช่วยแบบว่าในเรื่องที่แบบซ่อมแซมส่วนเนี่ยต่างๆ อย่างเช่นตรงจมูกตรงอะไรของปุ๋ยที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะ มันจะช่วยไปเติมเต็ม เออ ก็แช่ตู้เย็นแล้วก็เอามา มันจะมีเม็ดสีชมพูอยู่ข้างในก็คือเป็นเม็ดวิตามินก็คือหลังจากทาตัวนี้สองสองตัวเซรั่มเสร็จใช่ไหม สองตัวเซรั่มเสร็จแล้วก็ทาตัวนี้ต่อ
ก็ลง
ใช่ ก็แต้มตึ๊ดๆมันคือเป็นเจลใสหมดเลยอ่ะ มันมันไม่มันไม่ใช่
ไม่ได้เรียนนะ
เออไม่ได้ไม่ได้เหนอะหนะ นี่ตัวตัวสำคัญคือตัวนี้จะที่จะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ดีขึ้นนะปากถือ ที่จะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้ดีขึ้นนี่คือตัวนี้นะครับ ก็คือพอทาเสร็จปุ๊บปุ๋ยก็ต้องทาตัว day cream day cream ก็ไม่ต้องเยอะมากก็เป็นบำรุงกลางวัน แล้วต่อไปก็ทากันแดด กันแดดปุ๋ยเอามาแตะใส่นิ้วแล้วก็ทำแบบเนี้ย
แต่
แตะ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 ก่อนแล้วก็บางๆตืดๆๆทาเกลี่ยอย่าลืมทาคอด้วยเดี๋ยวหน้าลอย กลางคืน ช่วงแรกก็ทาเหมือนกัน
แต่เป็น
ทาเหมือนกันหมดเลยแต่ว่า
ยกเว้นกลางคืนมาใช้
ไม่ก็คือกลางคืนก็ให้ทาตัวนี้ไปก่อน แล้วก็มาทา night แล้วก็ตามด้วยกันแดด อีกกลางคืนใช่
ไม่ต้องใช้หรอ
เพราะว่าพอกลางคืนตัวกันแดดตัวนี้จะเป็นเหมือนมาร์กหน้า เราตื่นมาแล้วหน้ามันจะเงาจะใส ใช่แค่นี้ก็คือกลาง
ตอนเช้าไม่ต้องทาแค่ตอนนี้แต่กลางคืนทาหมด
ใช่ตอนเช้าไม่ต้องทา ใช่แต่ตอนคืนทาหมดก็คืออันนี้ในสำหรับช่วงแรกที่เราจะ แบบรีบฟื้นฟูสภาพผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ย ที่พี่เชื่อว่าไม่เกินประมาณหนึ่งเดือนหน้าปุ๋ยจะดีขึ้น เพราะว่าทุกคนที่แบบว่า เนี่ยให้ดูก่อนนะครับว่าคือหน้าน้องนะครับ มีปัญหาตรงแบบ หน้าน้องหน้าสวยจริง แต่ว่ามีปัญหาตรงหน้าผากมีรูขุมขนตรงเอ่อจมูก แล้วก็มีรอยสิวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราใช้เซ็ตกู้หน้าพัง อันนี้เขาเรียกว่าเซ็ตกู้หน้าพัง ใช่ ก็คือลองดูเราต้องเปิดใจลองใช้ดู ก็คือไม่ใช่เอามาแล้วว่าเอามาไว้เฉยๆ ก็คือให้ลองใช้เลย
เราใช้วันนี้แหละ
พี่เออ พี่เชื่อว่ามันจะทำให้ปุ๋ยดีขึ้น เพราะว่าทุกคน ดีขึ้นมาก จริงๆ อืม ก็
วันนี้แหละ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องปุ๋ยนะครับ full set ครับ เอ ยังไงก็ฝากซีรี่ย์ยูด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ